ตอนที่หางตาคือแบบยกเลยยกเลยก็้วคุณได้ตาไปอีกต่อไปนะคะหัวก็จะทำในส่วนของตาเฉียวนะคะช่วงนี้มามาแรงมากหมอกมากกับรูปหน้าแบบนี้นะคะใครที่แบบมีตาตบริเวณด้านข้างเนี่ยสามารถทำโปรแกรมฟ o อกซี่อายได้นะคะจะลองไปชมกันค่ะ อย่เนี้ยคือเราใส่เน้อเนาะแต่ว่าเราติดที่ดวงตาเราอยากให้ตาเราเด่นขึ้นแล้วก็เลยเลือกที่จะทำที่อายให้มันแบบดูยงขึ้นดูเฉียบมากขคือเหล็กเนี้ยค่ะแต่วันนี้คุณหมอบอกว่าใช er, ้เทคนิคท so ี shine, suit, okay, ่บอกมาคือไม่เห็นเนือันนี้คือการร้อยใหม่ข้างตาเป็นแบบฟอกที่อายครั้งแรกของเราคุณหมอทาร์เป็นตาเยอะเนื้อเยอะขึ้นก็เป็นเพราะที่หันตาคือแบบว้าวนะยงยงเลยยงเลยไม่บาดไปอีกไม่ช้ำไม่บวมเลยนะคะนะ จะให้คะแนนเต็มเท่าไหร่ดีให้สิบไม่ขาดเลย